ก็นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube ก็กด Subscribe กดกระดิ่ง Facebook ก็กดติดตามกดชื่นชอบกด See First ด้วยนะครับ บางคนก็บอกมีการขนคนมา ก็เขามาจากจังหวัดเขาก็ต้องขนคนมา เดินมาเนี่ยจากเชียงใหม่เนี่ยจากอีสานเนี่ย เวลาเขาจะมามาประท้วงเขาต้องไปเช่ารถบัสเช่ารถตู้มา เดินมาตั้งแต่ขอนแก่น เดินมาจากอุดรมากรุงเทพ ไอ้ที่มันพูดบอกขนคนมาการชุมนุมทุกครั้งแม่ก็ขนคนมาทั้งนั้นน่ะใครแม่งจะเดินจากเชียงใหม่มาเนี่ย อืม นะนักวิ่งมาราธอนแม่งยังวิ่งไม่ไหวเลยมันตั้งเจ็ดแปดร้อยกิโลอ่ะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนที่พูดเนี่ย ใช้ส่วนไหนคิดนะใช้ส้นตีนคิดยังไง ขนคนมานะเขาต้องขนมามึงจะให้เขาเดินมาเงี้ยจากจากนู่นนะจากภาคใต้เงี้ย มึงลงไปเดินให้หน่อยสิเขาก็ต้องขนมาเออ นะที่ผ่านมาเป่านกหวีดสลิมเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้ออะไรทั้งหลายที่ชุมนุมก็ขนมาทั้งนั้นนะกูเห็นรถบัสจอดเต็มเลยคราวที่แล้วไทยภักดีก็จอดกันเรียงเลยไอ้อย่างนั้นเขาเรียกอะไรขนมาไหม เออ เนี่ยตอนก่อนนะที่มาคราวที่แล้วไทยภักดีสัมพันธไมตรี อืม นะแกนนำเขาก็เท่ไปธรรมดานะ สัมพันธไมตรีอืมอืมโอ้โหแม่งโคตรเท่เลย ดูชุมนุมมาไม่เคยเห็นอันไหนหาถ้าแม่งไทยภักดี สัมพันธไมตรีพวกเผด็จการ ดีนะผมว่ามันดีนะมันหายเครียดเลยแรกๆดูดูพอบอกว่าอ่าพวกสนับสนุนเผด็จการแล้วฟังแล้วเครียดพอบอกพวกเผด็จการเนี่ยโอ้โหกูฮาเลยอยากจะดูบ่อยๆเลยเข้าไปใน TikTok ในบาร์นะเผด็จการ อืม เผด็จการ เผด็จการจงเจริญเออดีไว้ดีมันพูดดีว่ะไอ้ห่าเอ้ย ไม่รู้ใครเขียนมาเขียนบทให้แม่งเลยไอ้ชิบหายเลยนะ เออ นะครับความจริงมันก็ฮาดีนะอืม นะครับ และเอ่อแล้วก็มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจเรื่องขนคนคนอยู่เบื้องหลัง นะนักศึกษาไม่มีปัญญาจัดการประท้วงได้ นะคนวางแผนก็คือพรรคการเมืองเป็นคนหน้าเดิมๆนี่คือฝ่ายตรงข้ามเขากล่าวหานะ นะ แล้วมึงจะให้เปลี่ยนหน้าอะไรนะก็ก็คนหน้าเดิมเขายังไม่ได้รับความเป็นธรรมก็คนหน้าเดิมเขาก็ต้องเข้ามาร่วม เสื้อแดงก็ต้องมาร่วม คนอกหักคนรักคุดคนที่เคยผิดหวัง กับเผด็จการเขาก็ต้องเข้ามาร่วมมึงจะบอกว่าเออคนหน้าใหม่ทำไมก็คนหน้าเดิมก็คนหน้าเดิมเขายังมีความรู้สึกเขายังไม่ได้รับความเป็นธรรม บางคนบอกเนี่ยพวกเสื้อแดงหน้าเดิมแล้วมึงจะเอาเสื้ออะไร นะก็เสื้อเหลืองสลิมอะไรต่างๆเขาได้รับความเป็นธรรมไปหมดแล้ว นะมันก็เหลือแต่พวกเสื้อแดงเนี่ยเมื่อคนหน้าเดิมที่ยังไม่ได้รับความเป็นธรรม คนหน้าเดิมคนหน้าเดิมก็ก็คนหน้าเดิมมันยังไม่ได้รับความเป็นธรรมมันสู้มาตั้งแต่ปีไหนแล้ว นะมันสู้จนอะไร มีการยึดอำนาจเมื่อปีเท่าไหร่ห้าเจ็ดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด นะถ้าเขายังไม่รับเป็นธรรมก็ต้องคนหน้าเดิมแล้วมันจะผิดตรงไหนแล้วหน้าเดิมหน้าใหม่ นะมีคนอยู่เบื้องหลัง นะครับทุกคนแม้ก็มีอยู่คนเบื้องหลังนั่นแหละ นะมันก็ต้องมีครับนักศึกษาเขาก็ชุมนุมไป มันก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำแนะนำแนะนำมั่งไม่เห็นเรื่องผิดอะไรเลยเขาก็เป็นแกนนำเข้าไป ส่วนใครจะสนับสนุนเป็นแม่ยกนะเนี่ยอย่างคุณทรายอย่างเงี้ย เป็นแม่ยกคนนั้นคนนี้เป็นแม่ยกนะ บางคนช่วยเครื่องเสียงช่วยเงินทุนเลยก็ไม่เห็นแปลกนะ นะครับ ก็เขามองไปทางเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันก็ไม่เห็นมีอะไร จะมาพูดมีเบื้องหลังมีอะไรแต่อะไรไม่ธรรมดาแล้วนะ ก็รัฐบาลนะใครอยู่เบื้องหลัง นะ พรรครัฐรัฐบาลใครอยู่เบื้องหลังทุกคนก็มีหมดนะ ไม่เห็นจะแปลกกันเลย นะมาดูมาโฟกัสที่การกระทำดีกว่าว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับนะสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันดีหรือไม่ดี วันนี้ในการชุมนุมประท้วงเนี่ยผมว่าคนทั้งประเทศเห็นด้วยเพราะอะไรเพราะมันลำบาก นะจะตายกันหมดแล้วมันลำบากใครสบายอ่ะ เนี่ยผมวันนี้ผมนั่งฟังเด็กๆเขาไฮปาร์ค มีใครรวยบ้างยกมือขึ้น ไม่มีเลย นะมีใครรวยบ้างยกมือขึ้นไม่มีมีใครจนลงบ้างโอ้โหแม่งทั้งนั้นเลย นะทั้งจนทั้งชิบหายทั้งอะไรต่างๆนะ มีใคร มีหนี้สินมากขึ้นบ้างโอ้โห หนี้ทั้งนั้น มีเจ้าสัวไม่กี่คนไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศเป็นเจ้าของทรัพย์สินทั้งหมด เกือบทั้งหมดของประเทศ เจ้าสัวบางคนไอ้พวกเบียร์พวกเหล้าแม่งนะมีที่กี่ล้านไร่ในประเทศนะ นะ มีที่เป็นเป็นแสนเป็นล้านไร่ เงินทองทรัพย์สินของไอ้พวกของประเทศไทยทั้งหมดแม่งอยู่เจ้ากับเจ้าสัวไม่ถึง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นคนไทยทั้งประเทศ นะ มีเงินก็ประมาณเท่าไหร่ไม่เกิน สามพัน บาทในบัญชี นะครับคนมีหนึ่งล้านมีไม่กี่คนเลยคนมีเงินสามล้านขึ้นไปมีถึงล้านบัญชีหรือเปล่าที่แบงก์ชาติมาประกาศคนส่วนใหญ่จนหมดมีเจ้าสัวเจ้าของเบียร์เจ้าของเหล้าเจ้าของห้างมีกี่ตระกูล ก็รู้ๆกันอยู่คนพวกนี้ก็ได้ประโยชน์ แล้วคนพวกนี้ก็ได้ประโยชน์จากใครก็จะจากรัฐบาลจากการรัฐประหาร ก็สนับสนุนรัฐบาลอยากจะให้แก้กฎหมายอะไรก็ได้เพื่อเอื้อประโยชน์ธุรกิจตัวเองตรงนี้ก่อสร้างไม่ได้ก็เปลี่ยนสีแม่งซะ นะก็สามารถก่อสร้างได้เห็นไหม ตรงนี้ทำนิคมอุตสาหกรรมไม่ได้ก็อ่ะไปไงคุยกับรัฐบาลไปแก้แม่งซะจบ การค้าการขายลำบากก็แก้แม่งซะ กฎหมายอะไรที่แม่งเป็นอุปสรรคในการลงทุนสำหรับพวกกูก็แก้แม่งไหมทุกอย่างก็เป็นไงได้ประโยชน์ นะไอ้พวกเจ้าสัวทั้งหลายนี่ก็สนับสนุนรัฐบาลคนได้ประโยชน์แม่งมีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนอกนั้นแม่งจนทั้งประเทศ วันก่อนผมไป ว่าความต่างจังหวัดให้กับสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งก็ไปกับผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายก็เป็นเพื่อนกัน นะ เขาก็พูดถึงเรื่องปัญหาเศรษฐกิจเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็มันโอ้โหหนักเลย การปล่อยเช่าซื้อรถเนี่ยนะสมัยก่อนก็ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้ไม่มี นะหนี้เสียมันก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเดี๋ยวนี้ต้องพักหนี้ยาวหกเดือนรถก็ยึดไม่ได้ รายได้ก็ไม่มีสถาบันการเงินไฟแนนซ์จะตายห่ากันหมดแล้วนี่คือความจริงที่ผมคุยกับเขา ต่อไปใครจะซื้อรถกระบะรถเก๋งอะไรต่างๆต้องดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำ ดอกเบี้ยแม่งก็สูง พอเดี๋ยวนี้พอคนผ่อนไม่ไหวแม่งเอารถไปคืนพอคืนเสร็จ ถ้าไม่ผิดนัดก็ฟ้องอะไรไม่ได้สถาบันการเงินก็ต้องเอารถพวกนี้ไปขายขายก็ขาดทุนก็เจ๊งก็ชิบหายกันหมดนี่คือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นในสังคม จนต้องแก้กฎหมายเนี่ย ประมาณวันที่เก้าพฤศจิกาหรือเดือนพฤศจิกาเนี่ยต่อไปเนี่ย เจ้าหนี้ลูกหนี้ก็จูงมือกันไปศาลขอให้ศาลตั้งผู้ประนอมแล้วก็ทำยอมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เนี่ยกำลังจะมีกฎหมายอย่างนี้เพราะอะไรเพราะหนี้เสียมันเยอะทวงไม่ไหว ก็ต้องจูงมือกันไปศาลซึ่งไม่รู้ว่ากฎหมายฉบับนี้จะได้เรื่องไหมจูงกันไปแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลไม่ต้องเสียค่าทนายไปยื่นเสร็จแล้วก็ทำยอม นี่คือปรากฏการณ์ใหม่คือมันหนัก บ้านเมืองมันหนัก นะปัญหาหนี้ปัญหาสินมันหนักนี่ผมบอกเลยนะลำบากมากเพราะนั้นใครอะไรยุคนี้เนี่ยมันลำบาก ลำบากจริงๆนะครับ นะครับนี่เล่าให้ฟังเลยมันถึงมีต้องมีการชูสามนิ้ว นะครับต้องชูสามนิ้วก็เพราะอย่างนี้ในวันนี้ นะผมไม่ได้เข้าไปร่วมหรอกครับบางคนบอกเออทำไมผมไม่เข้าไปร่วมมันไม่ใช่บทบาทผมบทบาทผมก็มีหน้าที่ นะให้ความรู้ถ่ายทอดประสบการณ์ชี้ช่องต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนเราไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าร่วมทุกอย่างหรอกครับ บางคนก็เป็นผู้สื่อข่าวก็นำเสนอข่าวผมก็เป็นหน้าที่นักวิเคราะห์ให้ความรู้ก็ไปไม่จำเป็นต้องไปเข้าไปร่วม นะใครเป็นสื่อก็ขอให้มันนำเสนอข่าวบ้าง ไม่ใช่นำเสนอข่าวแต่อะไรนะ นะดารา ถูกแย่งผัว ดาราทะเลาะกับเมีย เรื่องการดูแลดูแลลูก ดารา มีผัวใหม่ดารา ผัวมีเมียน้อยอะไรเงี้ยโอ้โหแม่งโคตรไร้สาระเลยวันๆนะดาราเมียติดการพนันโอ้โห คือข่าวพวกนี้มัน มันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับกับกับ พี่น้องประชาชนเลยข่าวพวกนี้มันต้องลดลดน้อยลง นะหรือไม่ก็ข่าวพวกบันเทิงข่าวไอ้ไข่อย่างเงี้ย สมัยก่อนก็ข่าวอะไร น้องชมพู่ สี่เดือนกว่าแล้วแม่งก็ยังเสนออยู่นั่นน่ะ ไม่มีหาแล้วแม่งสร้างตัวละครอะไรไปเรื่อยเนี่ยเนี่ยไอ้สำนักข่าวพวกนี้เฮงซวยพวกนี้ไม่ไหว สร้างละครอะไรน้ำเน่าไปแล้วเลอะเทอะไม่ได้ประโยชน์สังคมไม่ไม่ได้อะไรมาแล้วตอนนี้ก็มาข่าวไอ้ไข่ นะแย่งกันว่าจะไปปั๊มเหรียญไอ้ไข่ขายอะไรแต่อะไรแม่งปัญญาอ่อนชิบหายเลยสื่อเดี๋ยวนี้แทบไม่มีหาอะไรเลยอ่ะ ไม่แปลกใจเลยไอ้เพจเครื่องรีโมทเป็นเพจที่เกี่ยวกับทีวีบอกว่าทีวีจะตายหากันหมดแล้วรอวันเจ๊ง นะคนไม่มีใครดูเรตติ้งไม่มีก็เปิดดูมีที่ไหนแล้วชุมนุมประท้วงมีกี่ช่องอะที่มันยังถ่ายทอดสดก็มีเนชั่นมี พี พี ที วี นอกนั้นมีนำเสนออะไรแล้วก็จะไปนู่นนะครับเอ่อกกอกอยู่นั่นแหละ ไม่รู้มันจะนำเสนอไปถึงไหนกกอกไอ้ไข่เรื่องอะไรที่เป็นดราม่าดาราทะเลาะกันปัญหาครอบครัวผัวเมียนั่งร้องไห้โอ้ยดูแล้วมันจะได้ห่าเลย ดาราไปเที่ยวทะเล โดน เอฟ ซี ด่าว่าเป็นเมียน้อยอะไรต่างๆดาราขู่ฟ้อง เอฟ ซี โอ้โห สังคมได้ประโยชน์หาเลยกับไอ้คนพวกนี้ แม่งไม่มีสาระอะไรเลย นะไม่แปลกใจว่าทีวีแม่งจะเจ๊งกันหมดใครจะไปดูไปดูทำไม เออดายาดาราคนนี้จะมีผัวแล้วไอ้ดาราคนนี้เลิกกับผัวดาราคนนี้ผัวมีเมียน้อยดาราคนนี้ถูก เอฟ ซี ด่าว่าเป็นเมียน้อยไปแย่งผัวเข้ามาอ่าอะไรอะไรเงี้ยอ่าดาราคนนี้จะ ทะเลาะกับเมีย นะอยากจะได้ไปเยี่ยมดูลูก อยากจะเป็นผู้ปกครองของลูกอะไรเงี้ยโอ้โหวันวัน ดูแล้วแบบเปลืองเน็ต นะครับนี่คือสังคมต้องนำเสนอเนี่ยเนี่ยเขาก็จะชุมประท้วงไม่ไม่ไม่ค่อยมีไม่กล้ากลัว นะเอ่อมีแค่บางช่อง นะ นะครับบางช่องเท่านั้นที่ยังพอมีข่าวบ้างไม่กล้ากลัว นะกลัวจอดำมั่ง กลัวนั่นกลัวนี่อะไรต่างๆสารพัด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมาดูทางในโซเชียล ดูทางมือถือเนี่ย จะได้ข้อมูลจริงพูดความจริงไม่มีใครกลัวติดคุกติดตารางก็พร้อมจะเข้าตารางกัน นะ ได้ความจริงอยากจะดูการประท้วงการชุมนุมถ่ายทอดสดทีวีแม่งไม่มี นะครับไม่มีแม่งก็อะไรกกอกอยู่นั่นแหละ ไม่รู้จะนำเสนอหาพ่อแม่งไปถึงไหนก็ไม่รู้สี่ห้าเดือนแล้วแม่งก็เสนออยู่นั่นแหละกกอกกกอกอยู่นั่นแหละไม่รู้แม่ง นะ นะก็ต้องช่วยกันแบนนะพวกนี้ อย่าไปสนับสนุนมันนะมันไม่มีสาระ ต้องนำเสนอข่าวปากท้องบ้าง คนไม่มีจะกินเนี่ยเรื่องปากท้อง นะเรื่องความไม่เป็นธรรมทางสังคม เนี่ยเรื่องการชุมนุมของนักศึกษาเนี่ย นะลองไปดูซิว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเขาเสนอให้แก้รัฐธรรมนูญอย่างเนี้ยตอนนี้ทุกคนเนี่ยมีหลายคนที่ขึ้นเวทีเนี่ยเขาก็อยากให้แก้มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองก่อนจะได้ปิดสวิตช์สว คืออยากให้มันมีอำนาจไปเลือกนายกเพราะไอ้คนพวกนี้มันไม่ใช่มาจากประชาชน มันมาจากคอสอชอมาจากรัฐประหารไอ้สองร้อยห้าสิบคนเนี่ย นะมันเข้ามาเนี่ยคือพวกรัฐบาลอย่างเดียวมันไม่ควรจะมีสิทธิ์ในการเลือกนายกนี่ ควรจะตัดไปเลยไม่ต้องหรอกนะมันมัน นะครับไม่ไม่ควรมี ประเทศเราถ้าสวเนี่ยมาจากการแต่งตั้งนะเราไม่ต้องมีหรอก เสียเงินเดือนเดือนละแสนกว่าค่านู่นค่านี่เดือนประมาณสองแสนปีเท่าไหร่ นะแสนนึงก็ล้านสองสองล้านสี่ต่อคน ไปไหนมาไหนค่าบินก็ฟรีอะไรก็ฟรีบินจนพูดง่ายการบินไทยเจ๊งพูดง่าย นะการบินไทยตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วเจ๊งเรียบร้อยต้องไปฟื้นฟูกิจการมีหนี้สามแสนล้าน ชาติหน้าจะมีปัญญาใช้หมดหรือเปล่า ต้องไปขายอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ ขายปาท่องโก๋แถวสีลม นะปาท่องโก๋การบินไทยใครจะไปคิดนะ พนักงานการบินไทยเคยอยู่บนเครื่องบินอันนี้ต้องไปขายปาท่องโก๋อยู่แถวสีลมริมถนนเนี่ย <laughs> อะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้อะเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ยี่สิบปีไอ้พวกคนแก่ๆเฒ่าๆทั้งหลายเนี่ยเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นเทวดามาจากไหน นะไอ้คนแก่ๆเฒ่าๆไปเขียนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีไว้ในรัฐธรรมนูญ นะครับแล้วมันจะมันจะอะไร คุณจะฉลาดมากจนขนาดคุณรู้เลยยี่สิบปีข้างหน้าคุณเป็นใครเทวดามาเกิดอย่างเงี้ยนั่งทางในได้ นะพอคุณสร้างรัฐธรรมนูญมียุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีไอ้ชิบหายผ่านมาเป็นไงปีนี้เกิดโควิดขึ้นมาคาดถึงไหม เจ๊งกันทั่วโลกเนี่ยคาดไม่ถึงโลกเปลี่ยนเลย New Normal วิถีชีวิต จากเดิมๆไม่มีแล้วมีแต่ มันต้องเปลี่ยนไปก็เหมือนที่เขาบอกนะ สิบเก้ากันยาทุกสิ่งทุกอย่างต้องเปลี่ยนไปรัฐบาลต้องไม่เหมือนเดิมต้องเปลี่ยน นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับต้องแก้ครับ อันดับแรกต้องปิดสวิตช์สวสวนี่ต้องจบไป นะครับ นะต้องอันดับแรกต้องไม่มีอำนาจในการเลือกนายกสอง นะต้องให้เขาลงชื่อสนับสนุนการแก้ไขไอ้มาตราสองร้อยห้าสิบหกถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือวิธีการแก้รัฐธรรมนูญโดยการตั้งสสรหรืออะไรก็ว่าไปเอาเอาคนทั้งประเทศมา เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ นะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นประชาธิปไตย ส่วนบัตรเลือกตั้งจะใบเดียวสองใบอะไรก็ว่ากันไปก็แล้วแต่นะแต่ที่แน่ๆสวต้องตัดทิ้ง มันถึงมันมันคือไส้ติ่งหรือส่วนเกินของระบอบประชาธิปไตย นะครับนะอันนี้ก็ นะเล่าให้พี่น้องฟัง นะครับเห็นเขาบอกประมาณสองทุ่มจะมีปลาสายใหญ่ นะเราก็คงจะเลิกก่อนนะ เดี๋ยวดูนะมีพี่น้องเราถามเถิมอะไรมาบ้างนะครับนะครับดูนะ